เห็นไหม สวัสดีครับผม สวัสดีครับนะ ช่วงนี้เวลาประมาณเท่าไหร่ละ ตอนนี้เวลาประมาณ
5 โมง 9 นาที
17 นาฬิกานะครับ 9 นาทีนะครับ วันนี้นะครับพอดีผมจะมาทำการแก้บนด่วนนะครับ แก้บนด่วนก็เรื่องของเรื่องนะครับ ก็คือได้ขอพรนะครับ หรือว่าได้บนบานกับไอ้ไข่ไว้นะครับ แล้วก็ได้ประสบผลสำเร็จนะครับ เมื่อ 2 วันนะครับ 2 วันต่อเนื่องเลยนะ ผมก็เลยนะครับ วันนี้ก็เลยได้มาทำการจุดธูปแล้วก็ทำการแก้บนเป็นการทำบุฟเฟ่ขนมหวานนะครับ ให้กับไอ้ไข่วันนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความศรัทธาจริงๆนะครับ สวัสดี 14 คนดูนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับ ในวันนี้ที่เข้ามานะครับ ถือว่ารับชมนะครับ บารมีของไอ้ไข่ แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะครับ เกิดขึ้นมาในชีวิตของแต่ละบุคคลนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ถ้าเราศรัทธาย่อมเกิดผลนะครับ นี่นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ ผมจะให้ดูว่ามีอะไรบ้างที่ผมเอามาไว้ให้กับไอ้ไข่ในวันนี้นะครับ อย่างเช่นจะมีกล้วยนะครับ มีกล้วยนะ 1 หวีใหญ่นะครับ แล้วก็มะพร้าวนะ มะพร้าวนะ แล้วก็ขนมเปี๊ยะนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นขนมของหวานที่ไอ้ไข่ชอบนะ ที่ผมเอามาให้นะครับ แล้วก็เป็นขนมแบบนี้ สิ่งไหนที่เราเดินตลาดแล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยน่ากินนะครับ อยากจะเอามาให้ไข่ เราก็สามารถซื้อมาได้เลยนะ ในการแก้บน อันนี้ผมบนไว้อย่างชัดเจนนะครับ ผมจะเลี้ยงขนมหวานไอ้ไข่นะ จะมีกล้วยแขกด้วยนะ ที่ไอ้ไข่ชอบนะครับ ภาชนะอย่าลืมนะครับ ภาชนะในการแก้บนเนี่ยควรที่จะแยกนะครับ แยกภาชนะให้ถูกต้องนะ ไม่เอามาผสมกับภาชนะที่เราใช้รับประทานอยู่ปัจจุบันนะครับ เราควรที่จะมีภาชนะที่แยกสำหรับเขานะครับ ในการถวายแต่ละครั้งนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ จุดแก้บนเลยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เราต้องมีสัจจะนะครับ ในการขอพรนะ 2 วันนี้บอกได้เลยนะครับ ว่าเกิดโชคก้อนใหญ่พอสมควรนะครับ พอโอเคอยู่นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิติโกปะระกะสิกิสมาธิโรราบาราบาบะกะ โกปะระกะสิกิ ครับเวลาเราแก้บนนะครับเราควรที่จะจุดธูป1ดอกนะครับเราจุดธูป1ดอกแล้วก็ เอาของมาแก้บนให้ถูกต้องนะครับ เราก็บอกกล่าวนะครับอันดับแรกก็ท่องนะโมตัสสะ3จบก่อนนะครับท่องนะโม3จบต่อด้วยคาถาไอ้ไข่นะพอคาถาเสร็จนะครับเราก็กล่าวบอกไปว่าคำที่เราได้บนบานศาลกล่าวไว้นั้นนะครับได้ประสบผลสำเร็จแล้วนะ วันนี้ได้มาทำตามสัจจะตามวาจาที่พูดไว้นะครับเมื่อได้รับของแก้บนของไหว้ของแก้บนแล้วนะครับขอให้ คำขอพรคำบนบานตัวนั้นนะครับขอให้จบสิ้นกันไปโมฆะกันไปนะครับถ้าลูกหรือว่าเราต้องการที่จะมาขอพรใหม่บนบานใหม่เดี๋ยวจะมาบนบานใหม่อีกครั้งถัดไปนะครับแล้วเราก็บอกท่านแล้วก็เราก็ถวายจุดธูปให้เรียบร้อยนะหลังจากนั้นนะครับบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเราการที่เราแก้บนแล้วเราจะสามารถลาได้ตอนไหนนะครับก็ประมาณสัก ธูปหมดดอกนะธูปหมดดอกก็สามารถลาได้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่สะดวกในการที่จะจุดธูปนะหรือว่าสถานที่ไม่เอื้ออำนวยเราไม่ต้องจุดก็ได้นะครับเราสามารถ แก้บนได้ปากเปล่าได้เลยนะเราของมาแก้บนปากเปล่าเราไม่ต้องจุดธูปก็ได้นะครับก็กะเวลาเอาให้ถูกต้องนะหรือว่าเราจะแช่ไว้จนวันหนึ่งก็ได้นะครับขอให้ไม่มดขึ้น นะครับบางคนก็แค่ธูปหมดดอกก็สามารถลาได้แล้วก็เอาไปเขาเรียกว่าไป กินได้นะครับเพื่อเกิดสิริมงคลอาจจะให้ญาติพี่น้องกินส่วนตัวเรานะครับคนที่บนบานเนี่ยไม่สามารถไม่แนะนำให้กินนะเขาจะบอกเขาจะถือว่าคำบนบานของเราเนี่ยมันไม่จบไม่สิ้นกันไม่ขาดสิ้นกันนะครับฉะนั้นการที่จะเอาไปบริโภคต่อเพื่อเกิดสิริมงคลนะครับก็เอาให้ลูกให้หลานให้ใครก็ได้นะครับข้างเคียงสามารถกินได้นะครับผม โอเคนะครับ ครับผมสินิดดี้นะครับตั้งแต่เราอาจจะไม่ได้เจอได้ทำคลิปกันบ่อยครั้งนักนะครับช่วงนี้นะแต่ช่วงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ยัง บูชาวัตถุมงคลไอ้ไข่อยู่เหมือนเดิมแล้วก็ยังแบ่งปันวัตถุมงคลไอ้ไข่ให้ทุกคนได้ไปบูชาของแท้อยู่เหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับที่กดติดตามผมนะครับส่วนในเรื่องของ สุขภาพนะครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับบางคนถามกันมาเยอะเลยในไลน์บ้างในแชทบ้างนะครับถามว่าสุขภาพร่างกายของคุณประสิทธิ์ดีขึ้นไหมนะครับบางคนอาจจะไม่ได้เล็งถึง ในเรื่องของวัตถุมงคลด้วยซ้ำนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นห่วงผมอะไรประมาณนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับผมนะครับพศินอินดี้นะครับวันนี้นะครับผมมาทำคลิปสั้นๆเป็นการแก้บนด่วนนะครับพอดีได้พูดแล้วก็ประสบผลสำเร็จก็ต้องมาแก้บนก็เลยเอาคลิปตัวอย่างนะครับทำเป็นตัวอย่างมาให้ดูว่าวิธีการแก้บนก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าคลิปถัดไปนะครับขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้ผมประสิทธิ์อินดี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ตกลง